สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาทำสกุชชี่ Gudetama หรือว่าไข่ขี้เกียจกันดีกว่า ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เตรียมแบบที่เป็นกระดาษไว้ แล้วก็วาดลงไปบนฟองน้ำเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีแบบสกุชชี่ของแท้นะคะ ก็สามารถเสิร์ชหารูปใน Google ได้ แล้วก็วาดตามเลยค่ะ จากนั้นนะคะ อย่าลืมวาดตรงส่วนของไข่แดงลงไปด้วยค่ะ แล้วก็ให้ใช้คัตเตอร์นะคะ ตัดตรงส่วนด้านนอกของไข่ขาวนะคะ ตามในคลิปเลยจากนั้นนะคะ ก็ให้ใช้ปลายของคัตเตอร์นะคะ เจาะลงไปตรงส่วนของไข่แดงค่ะ แต่ว่าขั้นตอนนี้น้องๆอย่าเจาะให้ทะลุนะคะ ให้เว้น ด้านล่างเอาไว้ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะต้องเป็นส่วนของไข่ขาวเนาะนี่ค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดออกไปนะคะ แบบนี้ คือส่วนของไข่ขาวให้มันหนาไว้ก่อนดีกว่านะคะ ดีกว่าบางเกินไป เพราะว่าเรายังสามารถค่อยๆเล็มออกไปได้นะคะนี่ค่ะ ก็ค่อยๆเล็มออกไปนะคะ จนได้ความหนาที่เราต้องการก็คือไม่หนามากแล้วก็ไม่บางเกินไปค่ะ สำหรับตรงขอบนี้นะคะ เราก็ตัดให้มันโค้งลงไป ให้มนๆนะคะจริงๆแล้วไข่ขี้เกียจเนี่ยมันมีหลายแบบเนาะ แต่ว่าอันนี้พี่ว่าน่าจะง่ายสุดนะคะ เป็นไข่แบบกำลังนอนอยู่ไข่แดงก็เหมือนกันเลยค่ะ ตัดตรงขอบออกไปให้มันโค้งๆมนๆนะคะ อย่าลืมเว้นส่วนของ แขนขาด้วยนะคะ อย่าลืมตัดตรงร่องตูดด้วย ร่องตูดของไข่ นี่แบบนี้นะคะ ใช้กรรไกร ตัดลงไป โอเค หลังจากนั้นนะคะ เรามาทาสีกันนะคะ ก็ใช้เหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นกาว ที โอ เอ ผสมกับสีขาวนะคะ ใส่สีไม่ต้องเยอะมากนะคะ กาวเยอะกว่าหน่อย อ่ะ แล้วก็ทาลงไปบนฟองน้ำ ทาสีขาวลงไปอย่างเดียวก่อนให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็พอทิ้งไว้ให้แห้ง แล้วก็มาทาซ้ำ สักสามรอบ ก็ได้แล้วค่ะ หลังจากสีแห้งแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เรามาใช้สีเหลืองเข้มๆนะคะ ทาลงไปในส่วนของไข่แดงนะคะ ทำไมเขาเรียกว่าไข่แดงอ่ะ จริงๆมันคือไข่เหลืองเนาะ <laughs> มันเป็นสีเหลืองอ่ะ ก็ ถ้าใครมีเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะ ก็อาจจะผสมสีแดงลงไปนิดนึงนะคะ หรือว่าจะเป็นผสมสีส้มลงไปก็ได้ เพราะว่า อืม อยากได้เป็น มันควรจะเป็นสีออกเหลืองอมส้มนิดนึงอะค่ะ เป็นสีเหลืองเข้มๆ พอมันตัดกับสีขาวก็จะออกมาสวยมากเลยนะคะ ก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นพู่กันในการทาเนาะ เพราะว่าเนี่ยอย่างเช่นส่วนรายละเอียดแบบนี้มันก็ทาได้ง่ายนะคะหลังจากนั้นนะคะ ปล่อยให้แห้งแล้วก็มาวาดตากับปากของเจ้าไข่ขี้เกียจกันนะคะ อ่า นี่พี่ร่างกับดินสอไว้ก่อนแล้วนะ แล้วก็ใช้ปากกาสีดำนะคะ วาดทับลง วาดทับลงไป เพราะว่าถ้าเราใช้เป็นพู่กันมันจะเลอะนะ เพราะว่ามันเส้นเล็กมากเลยนะคะอ่า ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นอย่าลืมทาสีขาวลงไปในปากของไข่ด้วย ของเจ้าไข่ ไม่แน่ใจว่าจริงๆมันสีชมพูหรือเปล่านะ <laughs> แต่ทาสีขาวก็ได้ ทาดา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้พี่ไปใส่แท็กอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะอ่า หวังว่าน้องๆจะชอบกันนะคะ เพราะว่ามีขอกันเข้ามาหลายคนเลยนะ ว่าให้พี่ช่วยสอน ลองไปทำกันดูนะคะ เหมือนเดิมเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย กดติดตามด้วยก็ดีนะจ๊ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ